น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามแมลงฝันหวาน จะมีชายใดพายเด็ด
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเขาพอสาวขอนแก่นอีกแล้วค่ะมื้อนี้เฮามากินข้าวกับเอ่อป่นปลาดุกนะคะที่จริงอ่ะที่จริงมันเป็นลาบปลาดุกบัดนี้สาวขอนแก่นก็เลยเอามาอุ่นนะคะก็คือเอามาอุ่นแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกเพิ่มใส่น้ำปลาแดกสาวขอนแก่นนะคะถ้าถ้าผู้ใดสิสั่งก็บ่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 ขายแล้วนะคะแต่ว่าถ้าได้กลับบ้านก็สิมี plan ค่ะกลับมาขายอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะแล้วผู้ใดที่ อ่า พึ่งเขามาติดตามสาวขอนแก่นนะคะแล้วก็หรือว่าคนหรือว่าคนที่ว่าติดตามอยู่แล้วนะคะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรง support ขอบคุณทุกอ่ากดอ่าทุกอ่าการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้า อ่าที่ หมู่ทั้งหมู่ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะที่ support สาวขอนแก่นสั่งสั่งสินค้าแบรนด์อีฟกับสาวขอนแก่นนะคะขอบคุณหลายๆผู้ใดที่ว่ามีปัญหาผิวเรื่องใดนะคะทักมาปรึกษาได้เลยนะคะอ่ะโอเคนะคะ อันลุยเลยค่ะอ่ากินข้าวเจ้าแล้วบัดนี้กินข้าวเหนียวยามใดมันง่วงนอนพี่น้องค่ะอ่ะ อือหือ บอกอีกหน่อย อืมพริกกะเหรี่ยงจ้ะอืมอืม อืม อืม เผ็ดเด้อ เผ็ดเด้อเผ็ดเด้อเผ็ดเด้อ ผักเอ่อ ใบบัวบกกันบ่ อืม สิเบิดบ่ พูนจานพูนยังไงเลย อืม อืม หุงข้าวกินเองพร้อมตาอืม อืม อืม ผู้ใดมีปัญหาเรื่องสิวปัญหาเรื่องผิวแตกลายนะคะทักมาปรึกษาก่อนใดนะคะพี่น้องนะ อืม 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 พริกกะเหรี่ยงเผ็ดแห้ง อืม อืม